สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่ซีทุกท่านครับสวัสดีพี่น้อง FC เด่นไตรอยู่ช่องแพรชื่อเงินแพรครบนี่ ภารกิจเร่งด่วนครับฉุกเฉิน พลาย ปางขวัญนะครับของ คุณตาเกตนะครับมีเรื่องนิดหน่อยฉุกเฉิน ขึ้นรถแล้วทำรถนะครับนี่จาก
เยอะไหมเยอะไหมครับผม
แกจะเอาขึ้นรถไปบ้านนะครับจากโรงพยาบาลไปบ้านขุนเสทอง ขึ้นแล้วก็ทำรถนะครับนี้ขึ้นไม่ได้
ตอนนี้ยัง พา ช้างเดินไปบ้าน
พาทีนี้ก็พาปางขวัญเดินเอานะครับ พาไปส่งที่บ้าน ทีมงานคอยระมัดระวังเป็นเพื่อนกันนะครับ ที่มีไม้สอยมดแดงไปด้วย เพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะครับช่วยได้นะครับ เหตุนิดหน่อย เป็นเพื่อนแกไปนะครับนี่ ไม่เยอะนะครับควานไม่ เยอะ โอ้ด้านหลังนะครับ
เราเรื่อง
ไม่เยอะเท่าไหร่ พอประมาณ ข้างหน้าบ่ได้ข้างหน้าบ่ได้เลยเหรอ เราถ่ายข้างหน้าไม่ได้นะครับข้างหน้าตะลึดนะครับ อันตรายอยู่ข้างหน้าไม่ได้ เราต้องคอยช่วยเหลือ ควานด้านหลังนะครับเผื่อมีเหตุ ฉุกเฉิน นี่ครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับนี่ เราต้อง รู้จังหวะ อาการช้างเป็นยังไงเราต้องควรอยู่ระดับไหนครับ
แม่น้ำมูล
ดูจังหวะไหน
บ้านไปบ้านของ
อาจจะ เวียนหัวนิดนึงครับคลิปนี้ ระยะช้างไม่ใช่ปัญหานะครับ
น้องสาวเขาแม่นหมด
น่าจะเป็น10โลครับนี่
ไม่ใช่เกียรติแล้วนะ น้องสาวลูกพี่เขา
ผมพี่กับน้องแล้ววะ ราคามันคมเด้อเลดไอ้ที่แต่งไว้ไหม หัวไอ้หมวกมันไหม เลดเห็นไหม เต้นกำยังไงพอขาดเลยวะ
ดูบรรยากาศนะครับ ช่วยกันรถหมอคุมท้ายนะครับ รถหมอคุมท้าย ป้องกันเหตุนะครับฉุกเฉิน ช่วยเหลือกัน
ที่มือระดับหนึ่ง
เหตุ
ไม้สวยมดแดง
ไม่ใช่ เป็นงานที่ยากครับ
ได้หลาย
แต่เราจะทำยังไงนะครับช่วยเหลือกันให้ถึงที่ ให้จุด ถึงจุดมุ่งหมายนะครับ เพราะว่าขึ้นรถไม่ได้ครับอันตราย รถแกพังไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ต้องใช้เดินเท้าเอานะครับเดินเท้าไป วิถีชีวิต นี่นะครับลูกสวยไม่ได้นะครับ เราต้องอยู่กับความเป็นจริง ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจาก เราพากันช่วยเลยครับเวลาหน้างานนะครับหน้างาน ทำหน้างาน เราต้องรู้หน้างานครับจังหวะ ไหนอันตรายจังหวะไหนช่วยเหลือได้นะครับ เราต้องดูจังหวะ ประมาณ10 กิโลนะครับ10 กิโล
จนเขาบอกกล้าเอื้อนเอื้อนไป
ผูกไว้ที่นี่ก็ไม่มีหลักผูกนะครับต้องพาไปที่บ้าน กลับบ้านอย่างเดียว
มันบ่ฮู้ย่านสร้างมัน ขนาดเฮายังตั้งบ่สูงแรงมันโดดมาถึงเทิงมาโดดมาใส่เฮา มาจังไดก็ต้องหลบก่อนเพราะเขาเพียบออกจนมันตะเลิดเลย
กำลังถึงสะพานนะครับ กำลังถึงสะพานครับนี่ กำลังถึงสะพาน ข้ามสะพานข้ามสะพาน ไปแล้วครับ ข้ามสะพาน น้ำไหลแห้งเลย
อาบน้ำบ่ อาบน้ำเดี๋ยวมันใกล้ ไปได้ บ่บอลเขาตีเพชรไหม มุมกระท่อมไหม มันไกลเด้ถ้ายางบ้านย่างถ้ายางมองนี่ใกล้เท่าเดียว
จะถือน้ำมันสร้างยังน้ำตู้ที่สร้างอะไรเฮ็ดเดี๋ยว
บ่มันอยากทดสอบว่าแลนหันบ่
เฮ็ดรถใหม่เขามุ่นเมื่อเดี๋ยวนี่ เทสระบบ รถใหม่ ยังไม่ดูไปดูรถนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูรถกันตอนนี้เราส่งช้างถึงจุดหมายก่อนนะครับนี่ ปางขวัญของคุณตากีดนะครับนี่ ร่วมด้วยช่วยกัน
ฮะ
พี่น้องควานช้าง
บ่ยาง
กองหนุนครับกองหนุน
ยางขามบนนี่แหม่สะพานที่สองเลี้ยวขวาเข้าไปแหม่
กองหนุน
น้อยเดียวเองมองแม่โคขุดมาถึงดอกมองกอไผ่นั่น
ป้องกันเหตุไว้นะครับนี่
ขามไปเลยแล้ว
เพื่อมีฉุกเฉินเราจะได้ช่วยเหลือกันได้นะครับ
เป็นในน้ำบ่ล่ะ
เขาเคยขี่ผ้าน้ำบ่ล่ะ บ่เลิกดอก แต่ว่าให้หมู่เขาขี่รถไปถ่ายอยู่บ้านเลย มันไกล
ร่วมด้วยช่วยกัน
เพราะมันมาประจำบ่แม่นบ่ว่าใช่กับมาประจำบ่แม่นบ่จังหั่น เขาเอิ้นต้นย่างย่างย่าง
ตะวันจะรับขอบฟ้าแล้วใกล้ถึงแล้วครับนี่ เหลือไม่กี่กิโล
ประมาณ7 โล
จะถึงจุดมุ่งหมายแล้วไม่ถึงหรอก 2-3 โลนี่แหละ ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้ว เหนื่อยก็ต้องทน เพราะเราต้องอาศัยสามัคคีกันนะครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จุดมุ่งหมายคือที่บ้าน ที่ช้างไปผูกนะครับบ้านตาเกตบ้านคุณตาเกต อาจจะสั่นหน่อยนะครับนี่ ไม่มีการจำเป็นครับจำเป็น สิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็ ไม้สอยมะแดงนะครับ จำเป็นต้องมี ติดตัวไว้ ป้องกันเหตุฉุกเฉิน เหตุเฉพาะฉุกเฉิน ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
เฮ้ยมัดไอ้นั่นไอ้เฮ้ย ให้มันเป้าตายไหม
นี่ นะ
ไปคุณหมอ
นักเลงแต่ว่านักเลงแต่ว่าเสียแดงอยู่นะ
อาเจียงนานาใจเน่าลอย โลดัลลิงจะกอดดัล
ช้างตัวนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
ให้มันนางไว้หลายพอยนี่
ไปเลย
คนยางน้ำก้นบนท่านได้ลูก
ไปโลดอาลาเลย
ไปเลยยาวๆเลย
ไปท้า
เขาบ่เคยตีบ่เคยขาลายจะเป็นไป บ่เคยฟันบ่เคยติดเจ็บคำนี้เลย
ตะกิดตะกิด ถึงบ้านนะครับถึงบ้านแล้ว เรียบร้อยเดินทางปลอดภัย ถึงโรงช้างเรียบร้อยแล้ว ถึงหลักผูกเรียบร้อย เสร็จสับ เปลี่ยนโซ่เป็นไร ขอบคุณพี่น้องควานช้างทุกท่านนะครับที่มาช่วย ตาเกตนะครับนี่ ตาเกต ทุกท่าน เรียบร้อยเรียบร้อย พี่น้องควานช้างทุกท่านนะครับนี่
เดี๋ยวผมมาไปให้อ้อยอยู่ไหนผมกวาดทิ้งแล้วเขากวาดทิ้งแล้ว
ครับทีมงาน เราก็ไป
เยอะนี่ตรงนั้นนี่
ทำงานต่อนะครับนี่
ลอยได้แล้วก้อน
ไม่ใช่
มันต้องเอาล็อก มันในใจ
ไม่ใช่ ติดนะ
ร้อง
ยังไม่ได้ใส่เบ็ดบ่
มันยังเมื่อยแล้วมันจะขึ้นรถได้บ่
ได้ใส่เบ็ดไหม
ใส่อยู่พอตาเขาใส่
ได้ไหม
ใส่อยู่ใส่ 20 หลังเนาะได้ปลาอยู่5-6 ตัว
แล้วมาบ้าน หยอกอะดอกผู้ใดถือขนาดเลยลุงมันเศร้ากับไปคลอดเขาแต่
รอบ ค่ำมันกินตรงหัวค่ำ เหยียบปลาเค็งดิ
ช่วงนี้เลยนี่ช่วงนี้เลยมันกิน
ตรงนี้กำลังกินนี่
พี่น้องควานช้างทุกท่าน
ใจสิขาด เสียใจไป
รอแล้ว
มันบ่ถือคนแต่มันดีแล้วจะยังห้อง
ดีแล้วดีแล้ว
ของรถเฮามัน
มีเหตุการณ์ เรียกขวัญครับเรียกขวัญ
มันบ่ถือคนแต่มันดีแล้ว
เรียกขวัญลูกเขยครับ
มันบ่ถือคนยันแต่มันถือคนนะ
ควรควรมา
มันบ่ถือคนนะมันดีแล้ว
มีเหตุการณ์ก็อย่างนี้นะครับประเพณี ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้
ดีแล้วดีแล้ว
สวัสดีครับ
มันก็เลย
ถ้าจะ ทำแบบนี้แล้ว
ผมเห็น ยอด
แกรู้จังหวะแล้วแต่ไปคุ้มมันนะ3 ครั้งนะแกรู้ถ้าย้ายไปทางอื่นมันก็ขึ้นได้
ตอนแรกมันสบายใจแล้วนะ
แกรู้ไป
มันเดินสบายใจแล้ว
โอ้ยรถใหม่ๆด้วย
เอาไหมรอบ
เจองานแรกเลย
เจิมเลยดิ
โอ้แต่
สิบใหม่ๆ
ตอนจังหวะมันก้าวลงเหมือน มันชิวเลยอ่ะ
มันไม่ได้สูงที่ไหนเยอะนี่
โอ้ยคุณท้องไม่ได้สูงครับ
เนาะ
มันใส่แบบ
มันไม่ได้สูงก็
อย่างนี้เลยครับ
ช้างมันใหญ่เนาะ
ช้างมันสูงด้วย
ตอนแรก ผมวิ่งมาประชิดเนาะ ผมไม่เห็นตะจวบไงตอนจังหวะมันลงอ่ะแล้วตะจวบอยู่ตรงนี้ไง
ใหม่ๆครับเปิดงานแรกนี่นะครับผลงาน
เสียว
ของปางขวัญนะครับนี่
เพิ่งมาเอง
กี่วันนี้
งานแรกงานแรก
2 อาทิตย์
ธรรมดานะครับถือว่าฟาดเคราะห์ไป
นั่นเลย
ถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะครับนี่
ฟาดเขาไอ้เขาหนัก
ดีคนไม่เป็นไรนะครับ
แต่ดีแล้วไม่มีคนเป็นไรเนาะ
คนไม่เป็นไร
เนี่ยที่มันชนเนี่ยผมเสียวมันแตกไง
อันนี้
อ๋อตอนแรกชนรถอย่างนี้ก่อน
กระจกเนี่ย จนด้านข้างนี่ก่อนนี่
อ๋อชนข้างก่อน
พอตะจวบไปขึ้นข้างบนมันก็เลย
มันซ่อมได้นะครับรถมันซ่อมได้ถ้าโดนคนนี้ก็ลำบากครับนี่
ข้างหน้าแทน
แต่จริงๆช้างแบบนี้นะถ้าเราเสียเปรียบอย่างนี้ไม่ต้อง
ซ่อมได้ ได้
คุมมันหรอกเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงมันก็ต้องอย่างนี้
ด้านหน้าครับด้านหน้า
ให้ฟันแต่ถ้าประโยคเขาไม่คุมมันแรงนะมันน่าจะไม่เป็นไร
ใช่ครับ มันทำเนี่ยเสร็จแล้ว มันถอยแล้วมันถอยมาตั้งสติแล้ว
ก็เหมือนว่าตอนแรก
ดูไปอยู่ข้างบนนี้มันก็สู้เลยมันก็ใส่เลยเนาะ
น้อยเหมือน บอกว่าก็คือมันไม่ขึ้นแล้วเอาตั้งแต่แรกแล้วคือถ้าออกงั้นก็คือไม่เป็นไร
นี่นะครับถือว่าฟาดเคราะห์ธรรมดาครับเล็กน้อยครับคนไม่เป็นไรถือว่าเราซ่อมได้ครับรถซ่อมได้ธรรมดา
เนาะ
ได้ไม่เป็นไรครับ
เราฟาดเคราะห์ไปนี่เราผลงานอย่างว่านะครับ
ทุกอย่างเนาะ
ไม่มีใครอยากให้เกิดบางทีก็เป็นจังหวะนะครับอยู่ที่จังหวะ นี่นะครับช่วยเหลือกันไปเล็กๆน้อยๆ
ใช่